สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมผมพุทธนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมีความว้าวซ่านิดนึงก็คือ ผมจะไปฉลองวันเกิดครับ พร้อมกับมงน้อยๆมงนี้ สำหรับบ้านนี้เท่านั้นนะครับผมที่เนื่องในวันเกิดเนี่ยเขาจะใส่นี่กันพิกัดของวันนี้เนี่ยเราจะไปฉลองวันเกิดกันที่ร้านอาหารไทย Pudpong ครับผมประเด็นหลักๆ คงจะไม่ได้ไปเป่าคงเป่าเค้กที่นั่นหรอกมั้งนะฮะแต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยคือเขาจะไปลองอาหารไทยครับผมไม่แน่ใจว่าเขาเคยกินอาหารไทยมาก่อนแล้วหรือยังหรือถ้าเคยเนี่ยก็คือนานมากๆแล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยก็ถือเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับสำหรับการเปิดประสบการณ์ของเขาครับ
ด้วยความที่ผมพูดแล้วผมลืมเปิดไมค์นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะมาพากย์เสียงทับกันแล้วกันเนาะ พิกัดที่เราจะไปเนี่ยคือร้านอาหารชื่อ Thai Pudpong ครับผม และนี่นะครับก็คือ location ของร้านนะครับ หรือสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมได้แปะเอาไว้ให้แล้ว ร้านนี้นะครับผมเปิดโดยคนไทยครับทำโดยคนไทย ซึ่งถ้าเราเป็นนักเรียนไทยเนี่ยเราเข้าไปเนี่ยเราสามารถคุยกับคนที่นั่นได้แทบทุกคนเลยครับผมส่วนมากในนั้นก็จะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติที่รักในอาหารไทยมากๆเหมือนกันครับยังไงก็ตามเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไปเรียนกันที่เวสต์แวนคูเวอร์เนี่ยก็อย่าพลาดนะฮะร้าน Thai Pudpong เนี่ย
อาหารจานแรกมาแล้วครับผมเป็นข้าวผัดแล้วก็แกงเขียวหวาน How was it?
It was pretty good. It was too much food though.
It was great.
Yeah.
Yeah, it was great. I love everything. I like your spicy one.
Medium spicy is very spicy in Canada, but it was very good. I just need more rice. <laughs> Hey, what about you, Hal?
Yeah.
How was it?
Yeah, I liked it.
Yeah.
Uh, the rice was pretty good. The onions were like comically big.
<laughs> Well, look at it, mommy.
But yeah, I liked the fried rice. It was pretty good.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dad. Happy birthday to you.
ครับ
How does that go in Thai? No?
โอ้ Wow.
All right, make a wish. Hey, let me film you. Is it filming?
Yeah.
There we go.
Okay. I don't know <laughs> how to just speak. Yay.
Yay!
What is this?
We call this ข้าวเหนียวมะม่วง Basically, it's sticky rice with mango and coconut milk.
Sticky rice is sweet, right?
We made this in.
Yeah.
You like this, didn't you? Thank you.
Thank you.
Oh, I want to try. Pooch, do you like this?
Yeah.
Is coconut milk like thicker than normal?
Yeah.
It's sweet in a different way. You like coconut. Try it.
What's it taste? Yeah, it's good.